สวัสดีครับ วันนี้เรามาดู Nova-s คันเดิมกันนะฮะ เอกสารก็มีเล่มชุดโอนครบนะครับ ภาษี หกสอง นะฮะ ก็ลงคลิปอีกครั้งหนึ่งนะฮะ หลังจากที่เช็ค มีการเช็คแล้วก็มีการล้างแล้วนะฮะ ตอนแรกที่ลงไปก็ไม่ได้ล้างไม่ได้เช็คเลยนะฮะ ชุดสีสวยนะ ชุดสีสีดำเงาๆเลยนะ สีตรงเล่มนะฮะ สีดำก็ตีไปสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน ก็มีรอยตามการใช้งานนะฮะ เนี่ยพวกหน้ากากนิดหน่อย บางคนหน้าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะฮะ ล้อ ล้อสีม่วงนะฮะ ล้อสีม่วงยางก็ยังเหลือๆนะฮะ คันนี้เป็นคลัตช์มือนะฮะ ทำเป็นคลัตช์มือแล้วนะฮะ ก็ยัดพวกอะไหล่เทน่าเลยนะ เป็นคลัตช์มือแล้วก็ห้าเกียร์นะฮะ ท่อเป็นท่อผ่าครึ่งใบนะฮะ เป็นครึ่งใบ แล้วก็ปลายน่าจะเป็นปลายแดดนะฮะ เนี่ยโชคหลังเงาเงา ยางก็ยังเหลือๆนะฮะ ทะเบียนโคราชนะ ไฟท้ายแต่งนะฮะ กุญแจเบาะไม่มีนะฮะ กุญแจเบาะใช้ล้วงเอาแล้วก็เปิดนะฮะ ถังสองที่อยู่ครบนะฮะ ล้อยี่ห้ออะไรนี่ ไม่แน่ใจนะ ล้อยี่ห้อเลย สเตอร์ก็เหลือๆนะฮะ ขาเกียร์ชุบเงา ก็ประมาณนี้โนวา ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี นะ ใส่ไฟ แอล อี ดี มันก็จะใช้แบตเยอะหน่อยนะ แต่ว่าแบต แบตมันเสื่อมนะ รถมันจอดนานมา ฟังเสียงเครื่องดีกว่าเครื่องเงียบกริบเลยนะ ไม่มีดัง ไม่มีหอนอะไรเลยนะ เนี่ยมันดังป้องแป้งป้องแป้งนี่ดังท่อนะ ระบบไฟก็ติดครบนะ ต้องเร่งนะ เพราะแบต แบตมันเสื่อม แบตมันมีอยู่แต่มันเสื่อมแล้วรถมันจอดนาน นะไฟเบรกก็ติด แต่ก็ดังนะฮะ ดังแงดแงด ไฟหน้านะ ไฟต่ำไฟสูงติดหมดนะ ไฟ แอล อี ดี นะเนี่ย สว่างตาแตกเลยนะ ไฟท้ายติด ไฟเลี้ยวหลังเหมือนจะมีปัญหามันมันติดคู่เลย อันนี้ผมทำไม่เป็นนะฮะ <laughs> ตามนี้เลย เนี่ยคลัตช์มือนะ สายคลาสสิก Nova-s ชุดสีทรงเล็กๆ ห้าเกียร์ แล้วก็คลัตช์มือนะฮะ นี่ก็สตาร์ทติดง่ายแล้ว นะสวยๆเลย ราคาราคาเดิมนะฮะ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะฮะ เก้าพันเก้าร้อย บาท เอกสารเล่มชุดโอนครบ ภาษีหกสองนะฮะ ภาษีหกสองมันยังขาดไม่เกินนะ ลูกค้าสามารถเอาไปโอนต่อภาษีได้เลยนะฮะ คุ้มฮะ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะฮะ ตอนตอนที่ลงไปก็ลูกค้าทักมาถามเยอะนะฮะ ลูกค้าสนใจเยอะมากเลยโนวาคันนี้ แต่ว่ายังไม่มี เจ้าไหนปิดนะฮะ เพราะว่าจะ อยู่ต่างจังหวัดแล้วก็ค่อนข้างไกลกันนะฮะ จะหนักค่าส่งก็ บางท่านเขาก็สู้บางท่านเขาก็ไม่สู้นะฮะ สามารถจะส่งได้ทั่วประเทศนะ ถึงหน้าบ้านลูกค้าเลย สนใจก็โทรมาเบอร์ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ แปด หก สาม สี่ สาม นะ ไลน์ก็เบอร์นี้เลย จะแปะลิงก์เพจกันหน้า เฟซบุ๊ค ไว้ข้างล่างนะฮะ เนี่ยสวยๆเลย เครื่องนิ่มๆ เก้าพันเก้าร้อย บาท คุ้มฮะ เนี่ย ทรงรถสวยมากเลย เอาไปขี่หล่อๆได้เลยนะ เอาไปขี่รับสาวก็ได้ <laughs> ก็รีวิวประมาณนี้ครับผม ฝากไว้ด้วยครับ Nova-s ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ